สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาพยาบาลศาสตรบัณฑิต ชั้นปีที่หนึ่ง วิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรี วันนี้พวกเรามาแนะนำวิทยาลัยของพวกเราให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ โดยเริ่มจากข้อมูลทั่วไปของวิทยาลัย และตามด้วยสถานที่ต่างๆ ในวิทยาลัยค่ะ ประวัติวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรี คณะกรรมการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาจังหวัดภาคตะวันออก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ได้วางโครงการให้กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข จัดตั้งโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัย ขึ้นที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรี เพื่อผลิตพยาบาล ซึ่งกำลังขาดแคลนอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ วิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด โดยทรงรับวิทยาลัยพยาบาลแห่งนี้ไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ตั้งแต่เปิดทำการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จนถึงเสด็จสวรรคตเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อไปเราจะมาพูดถึงสถานที่ในวิทยาลัยกันค่ะ สิ่งแรกที่พวกเราจะกล่าวถึงคือ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ซึ่งมีอยู่หลายสิ่งด้วยกัน ดังนี้ หนึ่ง ฐานพระ ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าวิทยาลัยริมสระน้ำ สอง พระบรมรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งอยู่บริเวณหน้าห้องผู้อำนวยการวิทยาลัย สาม พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ตั้งอยู่ภายในห้องสมุดวิทยาลัย สี่ ศาลพระภูมิ บริเวณหอพักนักศึกษา ต่อไปพวกเราจะกล่าวถึงอาคารเรียนของพวกเรา ซึ่งมีอยู่หลายอาคาร โดยอาคารเรียนหนึ่งประกอบด้วย ห้องพักอาจารย์ ห้องสมุด และห้องโสต ภายในห้องสมุดจะมีหนังสือให้พวกเราศึกษาค้นคว้ามากมาย เช่น วิทยานิพนธ์ ผลงานวิจัย ศาสตร์ทางการพยาบาล และหนังสือทั่วไป อาคารเรียนสองและอาคารเรียนสามประกอบด้วย ห้องพักอาจารย์ และห้องปฏิบัติการต่างๆ เมื่อมีการประชุมหรือจัดกิจกรรมต่างๆ จะจัดที่อาคารอำนวยการและหอประชุม นอกจากนี้ภายในวิทยาลัยของพวกเรายังมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เป็นสถานที่ดูแลเด็ก สวนสมุนไพร มีสมุนไพรหลายชนิดให้เราศึกษา เช่น รางจืด ใบเงินใบทอง สลอด ว่านหางจระเข้ ใบเตย ฟ้าทะลายโจร เป็นต้น พิพิธภัณฑสถานพระปกเกล้ารำไพพรรณี เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งภายในจะมีพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระนางเจ้ารำไพพรรณี คาเฟ่หรือโรงอาหาร เป็นสถานที่ที่พวกเรารับประทานอาหารในตอนเช้าและเที่ยง มีความสะอาดและเป็นระเบียบ รูปปั้นมิสฟลอเรนซ์ เป็นรูปปั้นของพยาบาลที่เป็นต้นแบบของพวกเรา หอพัก เป็นที่พักของนักศึกษาหญิงทั้งหมด มีหอเก่า หอลูกกวาด ส่วนนักศึกษาชาย พักหอนอกติดกับวิทยาลัย ห้องสวดมนต์ เป็นสถานที่สวดมนต์ของพวกเรา เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที และยังเป็นห้องดูโทรทัศน์และห้องอ่านหนังสือ ข้อมูลทั่วไปของวิทยาลัย ปณิธานของวิทยาลัยคือ เรียนรู้ตลอดชีวิต คิดอย่างมีวิจารณญาณ สืบสานความเป็นไทย เอาใจใส่สังคม สร้างสมคุณธรรม เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง วิสัยทัศน์ของวิทยาลัยคือ ต้องการเป็นสถาบันชั้นนำที่ได้มาตรฐานระดับประเทศ ที่ผลิตและพัฒนาพยาบาลและบุคลากรด้านสุขภาพ ให้มีศักยภาพเป็นเลิศ โดยเน้นชุมชนเป็นศูนย์กลาง พันธกิจ หนึ่ง ผลิตบัณฑิตสาขาพยาบาลศาสตร์ และพัฒนาบุคลากรด้านสาธารณสุข ให้เป็นผู้มีสมรรถนะเชิงวิชาชีพ สอง สร้างองค์ความรู้ในการพัฒนาระบบสุขภาพ และการจัดการเรียนการสอน สาม ให้บริการวิชาการแก่สังคม สี่ ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ไทย วัตถุประสงค์ หนึ่ง ผลิตบัณฑิตพยาบาลที่มีสมรรถนะเชิงวิชาชีพ สมรรถนะสากลและทักษะชีวิต สอง พัฒนาบุคลากรสาธารณสุขให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ สาม สร้างสมรรถนะงานวิจัยและผลงานทางวิชาการอื่นๆ เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ในสาขาวิชาชีพ สี่ ให้บริการวิชาการแก่สังคม ห้า ธำรงรักษาส่งเสริมวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่น ดอกไม้ประจำวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้า คือ ดอกกล้วยไม้เหลืองจันทร์ สีประจำวิทยาลัยคือ เขียวชมพู
อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้า